โอ้ย สวัสดีครับทุกคน เอาเลยนะ วันนี้เราจะมาพากย์เสียงกันนะครับ เสียงไอ้นี่ มาดูกันทุกคนว่าพากย์เสียงของเราจะกระจอกจะดีแค่ไหน มาดูกัน ถ้าไม่ดีให้ทุกคนกด ไม่ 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 อย่ากดแย่นะครับผม อย่ากดติดตามผมด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วย ผมขอร้อง ถ้าผมถึง 10,000 ซับผมจะเปิดหน้า แยกไว้ ถ้าผมถึง 10,000 ซับผมจะเปิดหน้า ไอ้คลิปช็อตแบบคือคลิปตอน 10 ปีที่แล้วฮะ จะให้ดูตอนนี้ เอาละครับ นี่ไง ไหวไหม เอาได้ มา เฮ้ย กัน เออ กัน นี่ เฮ้ย เอานี่ไปกิน เฮ้ย กระจอก เออ แล้วนี่ล่ะ ไหม วู้ Yes ยังไม่ได้ Yes นี่ เออ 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 นี่ เออ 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 เยอะ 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 ว่า เออ โอ้ย บ้าจริง เออ ไอ้ขากัน เออ เออ นี่ไง อยู่ไหนกันหนู อ่ะ มาจบกัน ผมใช้พลังที่สองจะทำให้โลกนี้พัง ดังนั้นใช้แค่เจ้านี่ก็พอ โดนดำ ฉันคิดผิดแล้ว ฉันไม่ใช้พลังที่สองสินะ แต่ช่างมัน เราใช้ไปแล้วก็ยังไม่ได้เลย เออ เฮ้ย Yes มาดิ เฮ้ย จัดการอุ้มเบง เออ เฮ้ย เออ งงมาก ฉันเลยก็จะแข็งแกร่งเหมือนกัน เอานะ กัน พวกกระจอก อะไรวะ พวกกระจอกอะไรครับ ว่าจะกระจอก นี่ไง นี่ นี่ ไอ้ เออ เฮ้ย เออ เฮ้ย เออ นี่ติดแม่งเลย อะไรของแก เอาไปกิน เออ เออ บ้าเฮ้ย อีห่าเฮ้ย โจมตีก็ไม่โดนสักคนเลย บ้าละอ่ะ เออ ฉันค่อนข้างจะปวดแก นี่ โอ้ย ฉันหลงกลจริงๆ ทุกคนที่โดนแกล้งตลอดเลย ฉันก็อยากจะฆ่าแกสักครั้งเหมือนกัน งั้นเหรอ ไอ้ขาดรถ ฉันมาที่ฆ่าแก มาไป มีพลังแรงทั้งหมดไว้ที่มือและเจ้านี่ ฉันขอด้วยอีกคน เขียว เขียว บาย โอ้ย อะไรกัน มาถึงนี่เกาะกำแพงเลยเหรอ จากไปนะ แกแหละ มา เฮ้ย เออ เฮ้ย เขียว เออ เฮ้ย เออ บ้าจริง เออ นั่นพอเลย ฉันไม่เดียวของแกน่ะ อย่ามาปากดีหน่อยเลย ข้าขอโทษ กัน เฮ้ย ฉันเป็นคนโดนอยู่ตลอด เออ ฉันโดนอยู่ตลอดเลย เออ ก็แกมันกระจอกเองนี่ ตอนนี้มันแรงมาก เราทำได้แค่นี้ แต่เราต้องหยุดมันไว้ก่อน โอ้ย บ้าเอ้ย โดนอีกแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเลย เบจิต้า โอ๊ย แกนี่ไม่ใช่ไหวเหรอ โกคู มา เอ้ย เสียเกมกันครับ นั่นเหรอ นายแน่ใจนะ บ้า หมัดสุดท้าย โอ้ย จะรวยจริงเลย ตรงนี้ มาเลยกัน เป็นไง ฉันเริ่มดีใจแล้วแหละ ว่าฉันเริ่มฆ่าแกได้แล้ว นี่สุดท้ายจอกแค่นี้เหรอ เลย อะไรนี่ มันไม่ใช่หมดพลัง อย่างนั้น ก็จบไปกันที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ